อ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สี่กันต่อเลยนะครับกำหนดให้ A นะครับเป็นเซตจำนวนเต็มนะเซตจำนวนเต็มเนี่ยก็อาจจะติดลบได้ นะฮะลบอะไรดีลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์เป็นบวกก็ได้นะครับแต่เป็นทศนิยมกับเศษส่วนได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ B เป็นเซตของจำนวนจริงที่มากกว่าสามเนาะ ทีนี้มาดูจำนวนจริงนะฮะจำนวนจริงเนี่ยอาจจะเป็นอะไรได้ครับทศนิยมนะ หรือ เศษ ส่วน ก็ได้นั่นเองนะครับอ่า B อาจจะเป็นทศนิยมหรือเศษส่วนก็ได้นะครับแต่ว่า B มากกว่าสามนะแต่ A เนี่ยเป็นจำนวนเต็มแบบเต็มๆไปเลย C นะครับเป็นเซตคำตอบของฟังก์ชันเท่ากับหนึ่งโดยที่ f เป็นฟังก์ชัน สี่และห้าก็เป็นสมาชิกดังแผนภาพก็คือหมายถึงว่า C เนี่ยอยู่ในไหนบ้างครับอยู่ทั้งในเซต A แล้วก็อยู่ทั้งในเซต B นะฮะแล้วเลขสี่ก็อยู่ใน C แต่เลขห้าอาจจะไม่อยู่ใน C ก็ได้นะครับแต่อยู่ระหว่าง A กับ B เหมือนกันนะครับ ทีนี้ไม่ต้องไปเครียดนะว่า fx เนี่ยมันคือฟังก์ชันอะไร นะเอาเป็นว่าดูคำถามเลย สำหรับข้อนี้นะครับเขาถามว่าข้อความที่ถูกต้องมีกี่ข้อครับมาดูข้อที่หนึ่งนะครับคำตอบทุกตัวของสมการ fx เท่ากับหนึ่งเป็นจำนวนเต็มไหม จะเห็นว่า C นะครับคือคำตอบของสมการนี้ฮะแล้ว C อยู่ใน A ไหมครับ C อยู่ใน A เห็นไหมครับ C อยู่ในวงกลม A ข้อหนึ่งถูกต้องหนึ่งข้อแล้ว ข้อที่สองนะฮะคำตอบทุกตัวของสมการ fx มีค่ามากกว่าสาม คำตอบของสมการ fx เนี่ยคือเซต C นะฮะเซต C เนี่ยมากกว่าสามคือเซต B ครับเพราะ B เนี่ยเป็นจำนวนจริงที่มากกว่าสามถูกไหมฮะ แล้ว C เนี่ยอยู่ใน B ไหมครับ อยู่ใน B นั่นเองนะครับ B อยู่วงใหญ่ C อยู่ข้างในวงของ B ถูกต้องครับต่อมาข้อที่สามนะฮะสี่เป็นคำตอบของสมการ fx เท่ากับหนึ่งหมายถึงว่าสี่เนี่ยอยู่ใน C ไหมเพราะสมการ fx เท่ากับหนึ่งคือเซต C นะครับ สี่อยู่ไหมอยู่นั่นเองนะครับอยู่ในจุด C ถูกต้องอีกแล้วฮะ ห้า ไม่เป็นคำตอบของสมการ fx เท่ากับหนึ่ง เลขห้าอยู่ในเซต C ไหมครับไม่อยู่ก็ถูกแล้วนะครับเพราะเลขห้าอยู่ข้างนอกเซต C เนาะ แสดงว่าข้อนี้ถูกทุกข้อนะครับตอบข้อจอจานนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ห้ากันต่อเลยนะครับ พิจารณา การอ้างเหตุผลนะครับ โดยกำหนดเหตุและผลดังนี้นะครับเหตุหนึ่งนะครับนักร้องทุกคนเป็นนักแสดงอ้าวมีคำว่าทุกคนอีกแล้วฮะ มีคำว่าทุกคนเนี่ยแสดงว่านักร้องเป็นวงเล็ก นักแสดงเป็นวงใหญ่ครับนะ นักแสดงให้เป็น สอเสือแล้วกันนักร้องให้เป็นรอเรือแล้วกันนะครับ ไม่มีนักร้อง คนใด เป็นผู้กำกับ คือรูปแบบที่หนึ่งเนี่ย ผู้กำกับเนี่ยอาจจะมีบางคนเป็นนักแสดงได้เพราะเขาไม่ได้บอกถูกไหมอันนี้ กำกับแล้วกันกอไก่อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองคือแบบ ไม่มีส่วนที่ซ้ำกันเลยก็ได้นะอย่างนี้เลย นะครับอันนี้นักร้องนักแสดงผู้กำกับนี่แบบที่สองนะฮะเป็นไปได้สองแบบเนาะเขาไม่ได้บอกว่าผู้กำกับเนี่ย อาจจะเป็นนักแสดงก็ได้แต่แน่ๆครับผู้กำกับนี้เป็นนักร้องไม่ได้นะครับดาเป็นนักร้อง ดาเป็นนักร้องเนี่ยดาก็คือต้องอยู่ในนี้ อยู่ในวงของนักร้อง ทันไหมครับเพราะว่าเขาบังคับเลยนะข้อที่สามเนี่ยน้องดาเนี่ยเป็นนักร้องนั่นเองนะครับทีนี้มาดูครับแผนภาพข้อใดสมเหตุสมผล กับเหตุและผลดังนี้นะครับ ก็มาดูนะครับข้อไหนเอ่ย อ้าว อันนี้คือข้อที่หนึ่งเนี่ยผู้กำกับ ทุกคนเลยนะเป็นนักแสดง คือมันเป็นได้สองแผนภาพมันเป็นอันไหนก็ได้นะครับ อืมมันแบบ ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างนะครับดาเนี่ยเป็นนักร้องนะครับน้องดาเนี่ยต้องอยู่ในนักร้องนะกอไก่ก็ผิดแน่ๆครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อขอไข่ครับ อันนี้คือ นักร้องทุกคนเป็นผู้กำกับ โอ้โหผู้กำกับอยู่ในนักร้องนี้ผิดนะครับเพราะผู้กำกับไม่ได้เป็นนักร้องนะผิดครับต่อมาข้อคอควายนะฮะ เดิมทีเหตุครับดาเป็นนักร้องนะฮะแต่อันนี้ดาไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยดาอยู่ข้างนอกนะผิดอีก ต่อมานะครับอ่ะดาเป็นนักร้องถูกต้องครับแต่ว่า เนื่องจากว่านักร้องทุกคนนะครับต้องเป็นนักแสดงนะนักแสดงต้องเป็นวงที่ใหญ่กว่านะครับผิดนะตามรูปที่พีทกำหนดมาให้เลยนะครับมาดูข้อจอจานนะฮะดาเป็นนักร้องอ้าวถูกต้องครับอ้าวเหมือนรูปรูปแบบที่หนึ่งที่พีทว่าไปให้ดูเลยนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อ จอจานเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม